เห็นสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ภาคเหนือแล้วใจหาย ชาวกรุงอย่าได้นิ่งนอนใจเตรียมรับมือน้องน้ำเต็มที่ ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่ตรวจเขื่อนป้องกันน้ำท่วมเมืองกรุงมีความยาวตลอดแนวแม่น้ำเจ้าพระยายาว 88 กิโลเมตร แนวป้องกันน้ำท่วมความสูงประมาณบวก 2.80 เมตรเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางถึงความสูงประมาณบวก 3.50 เมตร แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณกรุงเทพสามารถรองรับปริมาณน้ำเหนือได้ประมาณ 2,500-3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยไม่มีปัญหาน้ำล้นตลิ่งแต่ก็ไม่ประมาท ทั้งนี้ตลอดแนวมีจุดอ่อนน้ำท่วม 120 จุด ปัจจุบันแก้ไปแล้ว 64 จุด ที่เหลืออยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทั้งหมด โดยจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำและตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์และคลองพระโขนง สำหรับในพื้นที่ 7 เขต 16.731 หลังคาเรือนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อาจได้รับผลกระทบขอให้ประชาชนยกของขึ้นที่สูงตรวจสอบปลั๊กไฟและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พบปัญหาน้ำท่วมขังแจ้งได้ที่ไลน์ @TraffyFongDu โทร 022485115 หรือสายด่วนกรุงเทพมหานคร 1555 ตลอด 24 ชั่วโมง